อันดับสองของกลุ่มครับมงคลแก้วสอสมหมายมีสามคะแนนครับเจอกับลีลาปอประชัยนักชกจากเมียนมาที่ยังไม่มีคะแนนครับ
อืมนี่ครับคู่นี้น่าสนใจครับแม่เมื่อสักครู่ลิแลยักคิ้วให้แล้วก็แก้มแดงเลยฮะเขินหรือเปล่าครับ
<laughs> แหมไม่ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นเป็นเครื่องสำอางที่ติดมาครับไม่แน่ใจว่าพรีเซนเตอร์ยี่ห้อไหนหรือเปล่าครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของเขาครับเป็นเรียกว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับของลิแลครับ
โอ้โห
แต่ว่าบนเวทีเราต้องมาขายอาวุธมวยนั่นแหละครับ
สร้างจุดขายสร้างจุดเด่นให้คนจดจำถือเป็นเรื่องดีครับก็เป็นความเชื่อของเขาด้วยครับสร้างความมั่นใจในเกมการชกในวันนี้ครับรีแลเขารู้ดีครับว่าทุกอย่างเป็นรองครับแต่เขาก็กล้าที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีสู้กับนักมวยที่เก่งกว่าเขาครับนี่คือสิ่งที่เราต้องชื่นชมนักชกคนนี้ครับ
อืมอย่างนี้นี่ผมขอมอบหนึ่งประโยคสั้นๆให้ลิแลเลยครับแก้ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ
<laughs> ต้องดูครับตอนนี้แก้มยังแดงอยู่แต่ว่าจะกล้าเดินหรือเปล่าครับเพราะว่าแน่นอนครับวันนี้ต้องต้องเจอกับมงคลแก้วเนี่ยไม่ธรรมดาครับแต่ดูครับมงคลแก้วเองก็ไม่ประมาทครับถึงแม้ว่าประสบการณ์เนี่ยต้องบอกว่าได้เปรียบชัดเจนครับแต่ดูครับ
โอ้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 
อาวุธบนเวทีไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าแหม่หมัดสั้นๆหนึ่งสองแบบนี้อันตรายเหมือนกันครับ
ดูเหมือนว่ามงคลแก้วจะรำคาญหรือเปล่าครับจุดแดงๆครับพยายามเตะเจาะยางข้างล่างให้มันแดงคล้ายๆกันจะได้ไม่สับสนแล้วครับแล้วก็พยายามจะต่อยข้างบนให้จุดแดงๆหายหรือว่าเลือนลางไปครับแชมป์
อืมหรือว่ามันกลายเป็นเป้าให้คู่ต่อสู้หรือเปล่าครับจริงๆมงคลแก้วเนี่ยคือนักชกคนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าได้รับการมองว่าเป็นนักชกที่เกรดจริงๆเนี่ยเขาเขาชกได้ดีนะครับแต่เขามองว่าถูกมองว่าเป็นเกรดที่ไม่ดีนี่คือนักชกที่ปราบทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์มาแล้วนะครับ
โอ้
นั่นแหละครับ คำสบประมาทต้องบอกว่าเป็นแรงผลักดันนะครับนี่แหละครับใครจะบอกว่าเกรดยังไงไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยขาตอนนี้
โอ้ โอ้โห
น่าจะเริ่มแดงแล้วครับ
ดูครับโดนหนักๆแต่ว่ายังเดินสู้เดินชนครับรีแลมงคลแก้วยังไงดีจิ้มท้องเข้าไปโอ้โหดูต้องการคะแนนพิเศษด้วยแล้วแบบนี้เตะเจาะยางโอ้ยยังไงงอหยุดชนตัวแข็งตัวงอเสียบเข้าไปถล่มเข้าไปโอ้้ย
โอ้ โอ้โห โอ ย
สุดจะทานทนครับชุดนี้ครับโอ้โหถล่มชุดใหญ่ๆเลย
ไหวไหมครับทางด้านลิแลครับ ยังไงครับเจ็ดแปดเอายังไหวอยู่เอาไม่ไหวครับโอ
จบเกม้
เรียบร้อยครับ
ดูเหลือเกินดูจริงๆ
แม่สุดยอดจริงๆครับวันนี้ต้องบอกว่าชกได้ดีครับแต่ว่าเป็นกำลังใจให้นี่แหละครับต้องบอกว่านักชกคนนี้เนี่ยหัวใจเกินร้อยเกินล้านจริงๆครับถึงแม้ว่าประสบการณ์หรือว่าทุกอย่างเสียเปรียบแต่เขาก็ยอมเขาก็สู้เขาก็พยายามแต่วันนี้ยังไม่ใช่วันของเขาครับ
โอ้โหจากผลงานแบบนี้ครับกระโดดแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงเลยครับทางด้านของมนแก้วเดี๋ยวมาดูภาพช้าชัดๆจากเวิร์กพอยต์กดหมายเลขยี่สิบสามครับดูครับศอกขวาไปก่อนทีหนึ่ง
นี่
นี่แหละครับจุดเริ่มต้น
ไปแล้วนะครับช็อตนี้นี่ไม่ดีแล้วครับเจอเข่าไปอีกชุดหนึ่งครับเสียบอีกทีครับแล้วตามมาต่อยหมัดครับโอ้โหนี่ครับแต่น่าจะที่ขาแหละครับต้นขาซ้ายแหละครับ
โอ้โห เสียบ ทิ่ม
แต่ฝืนยืนครับพอฝืนยืนแล้วโดนนะ
โหดเหี้ยม โหดเหี้ยมอำมหิตดีเหลือเกินครับโอ้โหดูครับดูครับ
อืม ดูครับโอ้โหนี่ครับ อ่าศอกด้วยนะครับโอ้โหดูแล้วเนี่ยยิ่งมีภาพช้าให้ดูหลายๆมุมนี่เราจะเห็นเลยนะครับว่าโดนอาวุธหลากหลายจริงๆครับ
นี่แหละครับความอันตรายครับ This is Muay Thai This is ราชดำเนิน
ครับมาเป็นพายุเลย
โอ้โหนี่ครับยัดไปครับ
โดนหมดครับทุกอย่างจริงๆครับอาวุธครบเครื่องของมงคลแก้วครับโอ้โห
โอ้ยอันตรายมากครับช็อตนี้ครับ โดนเต็มๆครับ โอ้โหมงคลแก้วนี่โหดมากกว่านี้
Ladies and gentlemen, after two minutes and eighteen seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, red corner มงคลแก้ว สอสมหมาย.